สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ก็พบกับครูเอื้องคนเดิมค่ะ วันนี้เนี่ยค่ะ ครูเอื้องจะพานักเรียนทุกคนนะคะ ไปศึกษาความสัมพันธ์ของอาณาจักรล้านนาค่ะ และอาณาจักรสุโขทัยค่ะ ถ้าเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปย้อนเวลาศึกษาประวัติศาสตร์กันเลยค่ะเด็กๆ ถ้าเรานึกถึงอาณาจักรล้านนาและอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งที่มีความสัมพันธ์ต่อกันนั้นนะคะ นักเรียนหลายคนคงนึกถึงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ใช่ไหมคะ ลองเดาดูสิคะว่า อนุสาวรีย์สามกษัตริย์เนี้ยค่ะ อยู่ที่จังหวัดใดคะเด็กๆ ขอกระซิบนิดหนึ่งนะคะ ว่าอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ ลองเดาดูสิคะว่าจะเป็นจังหวัดใดคะ อ่า นั่นก็คือจังหวัด จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง มีใครตอบถูกบ้างคะ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนทราบไหมคะว่า อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ประกอบไปด้วยกษัตริย์พระองค์ใดบ้าง เราทราบอยู่แล้วค่ะ ว่ามีกษัตริย์สามพระองค์นะคะ แล้วมีกษัตริย์อะไรบ้างคะเด็กๆ อ่า นะคะ กษัตริย์ทั้งสามพระองค์นะคะ จะประกอบไปด้วยพญามังลายนะคะ แห่งอาณาจักรล้านนาค่ะ พญาคำเมืองนะคะ แห่งอาณาจักรพะเยา และพญาล่วง หรือพ่อขุนรามคำแหง แห่งอาณาจักรสุโขทัย กษัตริย์ทั้งสามพระองค์นะคะ ถูกปั้นรูปปั้นนะคะ และประดิษฐานหรือตั้งไว้นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ค่ะ ซึ่งถ้าเรานึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรสุโขทัยและอาณาจักรล้านนานั้น นักเรียนก็จะสังเกตได้จากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นั่นเองนะคะ โดยนักเรียนลองเดาดูสิคะว่าอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เนี่ยค่ะ หรือความสัมพันธ์ของกษัตริย์ทั้งสามพระองค์เนี่ยค่ะ จะมีลักษณะเป็นอย่างไร นักเรียนดูจากรูปที่คุณครูวาดมานะคะ ที่เขามีลักษณะแบบโอบเอวนะคะ หรือเหมือนจะจับมือกันเนี่ยค่ะ ลักษณะความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนคะ จะเป็นมิตรหรือว่าจะเป็นศัตรูกันเอ่ย คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือความสัมพันธ์แบบเป็นมิตรค่ะ ซึ่งเรามาเรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับล้านนาไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ สำหรับอาณาจักรล้านนานะคะ เป็นอาณาจักรเพื่อนบ้านกับอาณาจักรสุโขทัยค่ะ มีความสัมพันธ์กันทางการเมืองนะคะ และวัฒนธรรมค่ะ โดยเฉพาะในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั้นนะคะ พระองค์ได้ดำเนินความสัมพันธ์ทางการทูตกับอาณาจักรล้านนาค่ะ สำหรับอาณาจักรล้านนานะคะ อาณาจักรล้านนานั้นนะคะมีความสำคัญคือเป็นเพื่อนบ้านกับอาณาจักรสุโขทัยค่ะ โดยเฉพาะในช่วงของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ได้ดำเนินความสัมพันธ์ทางการทูตกับล้านนาค่ะ โดยมีความสัมพันธ์ในเรื่องของการเมืองนะคะ และในเรื่องของวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไหน เรามาดูกันเลยค่ะ ซึ่งในสมัยโบราณนะคะ มีกลุ่มคนที่ปกครองจีนโบราณนะคะ คือกลุ่มคนมองโกนะคะ ชาวมองโกเนี่ยค่ะ พยายามที่จะลุกลานดินแดนหัวเมืองทางเหนือนะคะ โดยเฉพาะอาณาจักรล้านนาค่ะ ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงนะคะ ก็ได้ไปช่วยปกป้องหัวเมืองล้านนาค่ะ ป้องกันการลุกล้ำลุกลานจากพวกมองโกนะคะ ทำให้นะคะในสมัยนั้นนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พ่อขุนมังลายแห่งอาณาจักรล้านนา และพญาคำเมืองแห่งอาณาจักรพะเยานะคะ มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของความเป็นมิตรกันนะคะ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หรือเป็นสหายร่วมสาบาน ก็คือเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนตายนั่นเองค่ะเด็กๆ ถึงตรงนี้แล้วลองตอบคำถามครูสิคะว่ากษัตริย์ทั้งสามพระองค์มีความสัมพันธ์แบบเป็นมิตรกัน หรือเป็นศัตรูกันคะเด็กๆ อ่า เป็นมิตรกันนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นพระสหายร่วมสาบานนั่นเองนะคะ ซึ่งกษัตริย์ทั้งสามพระองค์ประกอบไปด้วยใครบ้างนะคะ พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนมังลาย และพญาหำเมืองนั่นเองนะคะ อย่าลืมจำนะคะ ว่าอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นอกจากการที่นะคะจะเป็นพระสหายร่วมสาบานแล้วนั้นนะคะ สำหรับลักษณะความสัมพันธ์ของสหายร่วมสาบานของกษัตริย์ทั้งสามพระองค์นะคะ เราจะสังเกตได้จากนะคะ ในสมัยที่พญามังลายนะคะ หรือพ่อขุนมังลาย แห่งอาณาจักรล้านนาเนี่ยค่ะ ต้องการจะสร้างราชธานีแห่งใหม่นะคะ ก็คือเมืองหลวงใหม่นั่นเองนะคะ ก็ได้เชิญนะคะ พ่อขุนรามคำแหง และพญาคำเมืองนะคะ ไปช่วยเลือกชัยภูมิ ไปเลือกทำเลที่ตั้ง เลือกลักษณะการวางผังเมืองนะคะ ว่าวัดอยู่ตรงไหน วังอยู่ตรงไหนดีนะคะ จะมีแหล่งน้ำตรงไหนนะคะ แล้วจะให้ชุมชนตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ ไปเลือกบริเวณชัยภูมิ เลือกการวางผังเมืองค่ะ ซึ่งเมืองหลวงแห่งใหม่ของอาณาจักรล้านนานะคะ ก็ชื่อว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะนักเรียน อาณาจักรล้านนานะคะ ก็คือหัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยค่ะ มีการวางผังเมืองที่คล้ายคลึงกับอาณาจักรสุโขทัยนั่นเองนะคะ ระวังดีๆนะคะ ระวังเจอในข้อสอบนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะนักเรียนทำให้เชียงใหม่เนี่ยค่ะจะมีลักษณะการวางผังเมืองที่คล้ายคลึงสุโขทัยนั่นเองนะคะ เมืองอะไรนะคะที่มีการวางผังเมืองคล้ายสุโขทัยคะ คำตอบก็คือเชียงใหม่นั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรคะทำไมถึงมีความวางผังเมืองคล้ายกับสุโขทัย ก็เพราะว่าพ่อขุนรามเนี่ยค่ะไปช่วยเลือกชัยภูมินะคะ รวมถึงการวางผังเมืองด้วยตัวพระองค์เองเลยนะคะทำให้ราชธานีแห่งใหม่ของล้านนา ก็คือนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ หรือเชียงใหม่ในปัจจุบัน มีลักษณะการวางผังเมืองที่คล้ายคลึงกับสุโขทัยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะหลังสิ้นสุดนะคะ สมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ในยุคของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระเจ้าลิไทย นักเรียนสังเกตตรงชื่อนิดนึงค่ะ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนี้แสดงว่าพระองค์ปกครองบ้านเมืองด้วยหลักทศพิธราชธรรม หรือพ่อปกครองลูกคะจำได้ไหมเอ่ย ซึ่งในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับล้านนาเนี่ยค่ะ ค่อนข้างเริ่มห่างเหินกันออกไปนะคะ เนื่องจากว่าล้านนาได้ไปตีหัวเมืองตากของสุโขทัยนะคะ ซึ่งเมืองตากเนี่ยมีความสัมพันธ์คือเป็นเมืองชั้นนอกนะคะ ของสุโขทัยในขณะนั้น ล้านนาได้ไปยึดเมืองตากของสุโขทัยนะคะทำให้นะคะสุโขทัยเนี่ยไม่พอใจก็คืองอนล้านนานั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับล้านนาก็เริ่มห่างหายกันออกไปนะคะ จนกระทั่งในยุคต่อมาค่ะ ในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่สองนะคะ ซึ่งตรงกับพระเจ้ากลือนาแห่งอาณาจักรล้านนา พระองค์ทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนา นิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์มากค่ะ พระองค์จึงขอนะคะ พระภิกษุชาวสุโขทัยค่ะ ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่หัวเมืองเชียงใหม่นะคะ โดยนะคะล้านนานะคะ ขอพระสงฆ์นะคะ ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ล้านนาค่ะ โดยศาสนา แบบสุโขทัยนะคะ คือศาสนาพุทธค่ะ นิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ล้านนาก็ได้รับมาจากอาณาจักรนะคะ ทางตอนใต้ก็คืออาณาจักรตามพอลิง หรือนครศรีธรรมราชในปัจจุบันนั่นเองนะคะ โดยพระมหาธรรมราชาที่สองนะคะ พระองค์มองเห็นว่านะคะ เป็นโอกาสดีมากนะคะ ที่จะได้คืนความสัมพันธ์นะคะ ได้เกี่ยวก้อยคืนดีกับอาณาจักรล้านนาค่ะ พระองค์ก็เลยตอบตกลงนะคะ ส่งคณะสงฆ์จากสุโขทัยค่ะ ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ได้ขอเจรจานะคะ ขอหัวเมืองตากกลับคืนมาให้แก่สุโขทัยอีกครั้งค่ะ ซึ่งทำให้สุโขทัยกับล้านนานะคะ กลับมามีความสัมพันธ์อันดีอีกครั้งในยุคของพระมหาธรรมราชาที่สองและพญากือนาของล้านนานั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะพญากือนานะคะ ทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์นั่นเองนะคะ นอกจากการที่รับพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์จากสุโขทัยไปแล้วนั้นนะคะ ล้านนานะคะก็ยังนำอักษรค่ะที่ชื่อว่าลายสือไทยนะคะของสุโขทัย ซึ่งใครเป็นผู้ประดิษฐ์ลายสือไทยคะเด็กๆอ่าก็คือพ่อขุนรามคำแหงนั่นเองนะคะ ได้นำลายสือไทยของพ่อขุนรามคำแหงไปปรับประยุกต์ใช้ค่ะ เป็นอักษรที่ชื่อว่าอักษรฝักขาม และเป็นอักษรที่มีลักษณะตัวยาวนะคะ จะแตกต่างกับอักษรธรรมที่เป็นอักษรพื้นเมืองดั้งเดิมของล้านนานะคะ ที่รับมาจากอักษรขอมอีกทีนึงค่ะ ก็คือว่าล้านนานะคะ ก็รับทั้งพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบรังกาวงศ์จากสุโขทัยไป ยังรับอักษรก็คือลายสือไทยไปปรับประยุกต์ใช้เป็นอักษรที่เรียกว่าอักษรฝักขามนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูนะคะ จะมีรูปภาพมาให้นักเรียนดูค่ะ นี่นะคะ รูปแรกนะคะ ที่มาคุณครูชี้อยู่นะคะ นั่นก็คืออักษรฝักขามนะคะ ตรงนี้คือลายสือไทยนะคะ นักเรียนสังเกตได้ว่าลักษณะจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ และตัวอักษรเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ส่วนอักษรธรรมนะคะ จะมีลักษณะกลมกว่านะคะ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นอักษรที่คล้ายกับอักษรเขมรนั่นเองค่ะ อ่าซึ่งก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรสุโขทัยกับอาณาจักรล้านนา เรามาทบทวนความรู้กันอีกครั้งนะคะ กษัตริย์ทั้งสามพระองค์ประกอบไปด้วยกษัตริย์อะไรบ้างคะนักเรียน อ่าก็มีกษัตริย์อะไรบ้างคะ พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนมังลาย และพญาหำเมืองนั่นเองนะคะ ซึ่งอนุสาวรีย์สามกษัตริย์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรสุโขทัยและอาณาจักรล้านนานะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย